ในเรื่องของ การเอื้อทุนใหญ่รวมถึงการดำเนินการซึ่งอาจจะเกิดราคาที่ไม่เป็นธรรมนะครับเรารับฟังด้วยความ ระลึกถึงความหวังดีของท่านครับแต่โดยหลักคิดแล้วต้องกราบเรียนว่ารัฐบาลเราไม่ได้มองพี่น้องประชาชนเป็นผู้ร้ายนะครับเราคิดว่าพี่น้องประชาชนส่วนมากเนี่ยเมื่อได้เงินไปแล้วจะสามารถจัดสรรการใช้ได้อย่างเป็นประโยชน์โดยหลักคิดนี้เนี่ยนะครับจะประกอบกับนโยบายมากมายของภาครัฐไม่ว่าจะผ่านองค์กรใดๆหรือว่าผ่านหน่วยงานของรัฐใดๆซึ่งประกอบกันเข้าแล้วเนี่ยนะครับกลไกการใช้เงินเม็ดเงินจาก ดิจิทัลวอลเล็ตเรามีความเชื่อมั่นครับว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยหนึ่งคือใช้ในการบริโภคที่เป็นประโยชน์สองใช้ในการบริโภคซึ่งจะหมุนเวียนอยู่ในชุมชนของตนเพื่อให้การกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนในบ้านของพี่น้องประชาชนเองเนี่ยเกิดเม็ดเงินหมุนเวียนให้ได้มากที่สุด และที่สำคัญครับต้องเรียนอย่างนี้ครับ เงินเม็ดเงินเนี่ยสุดท้ายจะไหลไปรวมอยู่ที่ทุนใหญ่มีการพูดคุยนะครับต้องเรียนด้วยความเคารพนะครับ โครงการ เติมเงินผ่านดิจิทัลวอลเล็ตไม่มีการ เลือกปฏิบัตินะครับเราไม่ได้เลือกว่าสุดท้ายแล้วทุนใหญ่หรือว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อจะไม่สามารถเข้าโครงการได้อันนี้ด้วยความเคารพมันเป็นสิทธิ์ของประชาชนและเราต้องให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนในการที่จะเลือก กิจกรรมที่เขาจะทำแต่แน่นอนครับรัฐก็จะมีนโยบายมีโครงการที่จะประกอบกันเข้าเพื่อที่จะจูงใจให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถใช้เม็ดเงินนี้อย่างเป็นประโยชน์ขณะนี้มีการรวมกลุ่มกันของพี่น้องประชาชนในต่างจังหวัดจำนวนมากครับในลักษณะของการเข้ากลุ่มกันเพื่อที่จะนำเม็ดเงินนี้หนึ่งไปต่อยอดอาชีพ สองไปรวมกลุ่มเพื่อ จัดกิจกรรมที่จะสร้างประโยชน์ให้กับชุมชน นะครับเหล่านี้เนี่ยมันเป็นแนวความคิดของพี่น้องประชาชนซึ่งต้องเรียนด้วยความเคารพครับ ล้ำหน้าไปกว่าพวกเราที่นั่งกันอยู่ในที่ประชุมรัฐสภาแห่งนี้ด้วยซ้ำ นโยบายนี้เมื่อลงไปแล้วพี่น้องประชาชนจะสามารถแตกยอดความคิด รองรับกับเม็ดเงินที่ลงไปเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด เรามองภาพได้เห็นถึงแม้กระทั่งว่าการรวมกลุ่มกัน เพื่อซื้อปัจจัยการผลิต ซึ่งมีต้นทุนสูง และจะเกิดประโยชน์กับการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจในชุมชนในการประกอบอาชีพในการประกอบ สร้างรายได้ใหม่ๆ และสุดท้ายเนี่ย จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็นการแชร์ริ่งของสินทรัพย์ นะครับการแชร์ริ่งก็คือการแชร์ของสินทรัพย์เช่นเรื่องของเครื่องจักรการเกษตรขนาดใหญ่อะไรต่างๆนะครับ ต้องให้ความมั่นใจ กับรัฐสภาแห่งนี้ครับว่ารัฐบาลเชื่อมั่นในพี่น้องประชาชนว่าเขาจะสามารถตัดสินใจได้อย่างเป็นประโยชน์สูงสุดและจะสามารถนำเม็ดเงินนี้ไปทำประโยชน์ให้กับชุมชนของตนกับพี่น้องประชาชนเองนะครับทุกบาททุกสตางค์ด้วยความที่เป็นระบบบล็อกเชนเป็นเทคโนโลยีในพื้นฐานนะครับสิ่งที่จะยืนยันกับรัฐสภาแห่งนี้ได้ว่า ไม่มี เทคโนโลยีใดซึ่งจะมีความโปร่งใสและตรวจสอบได้ เท่ากับเทคโนโลยีบล็อกเชนในปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นยืนยันกับพี่น้องทุกท่านกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านว่านโยบายนี้จะเกิดประโยชน์และตรวจสอบได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ครับขอบพระคุณครับ